อุบัติภัยทางน้ำ อุบัติเหตุจากการจมน้ำ หมายถึงเหตุการณ์ที่เราตกน้ำและจมน้ำอย่างรวดเร็ว ทำให้เราได้รับอันตราย หรือเสียชีวิต แหล่งน้ำที่พบเจอเด็กจมน้ำบ่อย เช่น แม่น้ำ ลำคลอง ทะเล น้ำตก ถังเก็บน้ำ บ่อขุด เป็นต้น วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการป้องกันการจมน้ำเบื้องต้น 7 ประการ ดังนี้ สำหรับเด็กที่อาจจะมีบ้านติดแหล่งน้ำ ความสำคัญของการเรียนว่ายน้ำ การเล่นน้ำที่ปลอดภัย ควรมีผู้ใหญ่อยู่ใกล้ๆ อุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับการช่วยพยุงร่างกาย การวอร์มร่างกาย ก่อนเล่นน้ำ ขั้นตอนเบื้องต้นสำหรับช่วยคนจมน้ำ และความสำคัญของการใส่ชูชีพ พร้อมแล้วมาเรียนกันเลย วิธีการป้องกันการจมน้ำมีดังนี้ 1. หากเด็กๆมีบ้านติดกับแหล่งน้ำ ควรระมัดระวังในการเปิดปิดประตู เพื่อป้องกันโอกาสพลัดตกไปในแหล่งน้ำ 2. เด็กๆควรเรียนว่ายน้ำ เพราะการเรียนว่ายน้ำนอกจากจะดีต่อการพัฒนาร่างกายแล้ว ยังช่วยให้เด็กๆว่ายน้ำเป็น และรู้จักวิธีการเอาตัวรอดเมื่อเกิดอุบัติภัยทางน้ำ แต่อย่างไรก็ดี การที่เด็กว่ายน้ำเป็นก็ไม่ใช่เครื่องการันตีว่าเด็กจะปลอดภัยจากการจมน้ำ เพราะแหล่งน้ำบางแห่งก็อันตรายเกินไป แต่การให้เด็กว่ายน้ำเป็นก็ช่วยให้เราเอาตัวรอดได้ในระดับหนึ่ง 3. เมื่อเด็กๆไปว่ายน้ำหรือเล่นน้ำตามแหล่งน้ำต่างๆ ควรมีผู้ใหญ่ที่ว่ายน้ำเป็นอยู่ด้วยเสมอ และต้องอยู่ในระยะที่ผู้ใหญ่สามารถเอื้อมถึงตัวเด็ก และสามารถช่วยเหลือเด็กๆจากการจมน้ำได้ทันท่วงที 4. เมื่อเด็กๆไปว่ายน้ำเล่น จะต้องมีอุปกรณ์ช่วยพยุงร่างกายติดตัวไปด้วยเสมอ เช่น เสื้อชูชีพหรือห่วงยาง เอาไว้เป็นเครื่องช่วยเหลือเวลาเกิดเหตุสุดวิสัย และควรเล่นน้ำในระดับความลึกที่เหมาะสม หรือพื้นที่ที่จัดไว้เฉพาะสำหรับเด็ก 5. เด็กๆควรยืดกล้ามเนื้อและวอร์มร่างกาย ก่อนลงเล่นน้ำตามแหล่งน้ำต่างๆ เพื่อไม่ให้ร่างกายเป็นตะคริว ซึ่งเป็นสาเหตุการจมน้ำลำดับต้นๆ 6. เด็กๆต้องจดจำการใช้วิธีตะโกนโยนยื่น ซึ่งเป็นขั้นตอนที่ถูกต้องในการช่วยเหลือคนจมน้ำสำหรับเด็กและบุคคลทั่วไปเมื่อพบเห็นคนจมน้ำ 1. ตะโกน ตะโกนดังๆเรียกคนอื่นมาช่วย และรีบโทรแจ้งเบอร์ 199 ไม่ควรกระโดดลงไปช่วยเอง 2. โยน รีบโยนสิ่งของที่สามารถช่วยพยุงร่างกายให้คนที่จะจมน้ำยึดเกาะได้ เช่น ถังแกลลอน พลาสติกเปล่าปิดฝาสนิท หรือขวดน้ำพลาสติกเปล่าปิดฝาสนิท 3. ยื่นวัตถุสิ่งของให้คนที่กำลังจมน้ำจับ เพื่อสามารถช่วยฉุดดึงขึ้นมาได้ เช่น ไม้หรือเชือก เป็นต้น 7. เด็กๆควรใส่ชูชีพทุกครั้งเมื่อทำกิจกรรมหรือเดินทางทางน้ำเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้น เช่น การพลัดตกเรือ เป็นต้น และไม่ไปเล่นน้ำตามลำพัง ซึ่งอาจเป็นอันตราย เด็กๆต้องเชื่อฟังและอยู่ไม่ห่างผู้ปกครอง และปฏิบัติตามกฎความปลอดภัยในการเดินทางทางน้ำเพื่อความปลอดภัยของน้องๆเอง